มาอ้อนเอาอะไรเนี่ย อืม อร่อยไหม
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำน้ำใส อืม
แซ่บมากมาก I don't mind seeing it.
อ๋อ
ขอ อาขา อาคาม
เก่งมากอืม
What is this?
Good morning ค่ะ
Good morning ค่ะ
เดี๋ยวจะไปโรงเรียนนะคะทำอะไรกันเอ่ย
เล่นเลโก้
เล่นเลโก้โอเคเล่นเสร็จแล้วไปเตรียมตัวไปโรงเรียนนะคะ
Fishy, fishy, wants a fish? เล่นเสร็จแล้ว
โอ้โหหนูทำอะไรคะ อ่า
บ้าน
บ้านเลี่ยมโอ้โหเก่งจังเลยครับ
แม่ชอบมาไหม
ชอบมากเลยครับเก่งมากเลย
และก็นินจานี้ที่มันอยู่ในห้องนั้นน่ะอยู่ในเลโก้
อ๋อ โอเค มา ชนแก้วเบาๆค่ะ อ่ะกินที่นี่ มากเลย
เนี่ยชอบมันเนี่ยพูดแล้วออกมาอร่อยแล้วค่ะยังไม่ชอบมัน
เยี่ยมชอบมัน โอเค อ่ะกินเยอะๆลูก อืม Have a good day ครับ Have a good day ค่ะ ไปเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแม่บีอีสาน ยู เอส นะคะ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปหลายวันเลย เนื่องจากว่าช่วงนี้แม่บียุ่งมากๆเลยค่ะ ต้องทำงานทุกวันเลยทั้งเช้าทั้งเย็นที่ร้านเปิด เลยไม่ค่อยมีเวลาได้ตัดต่อวิดีโอนะคะ ต้องขออภัยด้วยเนาะ ช่วงนี้ที่วิสคอนซินก็อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ใบไม้ร่วงหมดต้นแล้วค่ะ ระยะเวลาของ Daylight Saving Time ก็ได้สิ้นสุดลงไปแล้วนะคะ ก็คือช่วงฤดูใบไม้ผลิกับช่วงฤดูร้อน อเมริกาจะปรับนาฬิกาไปข้างหน้าหนึ่งชั่วโมง เพราะว่าช่วงเวลานั้นนะคะ ตอนกลางวันมันจะยาวนานมาก ช่วงหน้าร้อนนี่พระอาทิตย์ตกสามทุ่มเลยค่ะ แต่พอช่วงหน้าหนาวนะคะ ระยะเวลาในตอนกลางวันมันจะสั้นมากๆเลย พระอาทิตย์ขึ้นราวๆเจ็ดโมงเช้า แล้วประมาณสี่โมงเย็นพระอาทิตย์ก็ตกแล้ว จึงทำให้อเมริกานะคะ ปรับนาฬิกาถอยหลังลงมาหนึ่งชั่วโมง ฟังดูแปลกๆนะคะ แต่มันคือเรื่องจริงค่ะ ก่อนที่หน้าหนาวจะมานะคะ งานหนักของทุกคนในเมืองนี้ก็คือการเก็บกวาดใบไม้ค่ะ ซึ่งทุกคนจะต้องเก็บกวาดใบไม้มากองไว้ริมถนนหน้าบ้านของตัวเองแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นทางเมืองเขาก็จะส่งเจ้าหน้าที่เอารถมาเก็บใบไม้ไปทำปุ๋ยต่อไปค่ะ อากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ ทำให้นึกอยากกินก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยววันนี้แม่บีก็จะทำก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำน้ำใสนะคะ เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยค่ะ อันนี้เป็นกระดูกสันคอหมูนะคะ ที่แม่บีหาซื้อได้เนาะ แล้วก็หัวไชเท้านะคะ นำมาปอกเปลือก แล้วก็หั่นเป็นชิ้นบางๆ เอาใส่น้ำซุปเพื่อจะให้น้ำซุปหอม อร่อยหวานกลมกล่อมนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดได้ที่ก็เอากระดูกหมูลงไปต้มเลยค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปสักหัวหนึ่ง ที่นี่หาซื้อรากผักชีไม่ได้นะคะ แม่บีก็ใส่ต้นผักชีลงไปเลย แล้วก็กระเทียมสัก สามสี่ กลีบทุบให้แตกนิดนึง ตามมาด้วยหัวไชเท้าที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยเม็ดทุบพอหยาบๆลงไปนะคะ ตามด้วยเกลือ น้ำตาล ซีอิ๊วขาวปรุงรสได้ตามชอบเลยค่ะ ต้มให้เดือดนะคะ แล้วก็ค่อยช้อนฟองออกแบบนี้นะคะ จะทำให้น้ำซุปใสน่ารับประทานค่ะ ทีนี้ก็ลดไฟต่ำลงนะคะ ให้มันเดือดปุดๆประมาณนี้ ตุ๋นไฟอ่อนไปเลยนะคะ ประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ จะทำให้น้ำซุปกลมกล่อมแล้วก็หวานอร่อยมากค่ะ โอเค ตอนนี้แม่บีก็มารอรับเด็กๆที่โรงเรียนนะคะ
ทำไมแม่เล็กอ่ะเอา
สวัสดีค่ะ
ทำไมแม่เล็กนะคะ
แม่ทำน้ำซุปต้มไว้แล้วแม่ก็มาวันนี้ที่โรงเรียนเป็นไงบ้างคะ
Great.
Great <laughs> ภาษาอะไรเนี่ย ฮะ ฮะ
English.
English เลี่ยมลูน่าสวัสดีครับสิลูก สวัสดีครับ สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะ
เอ้ย น่ารักมากสวัสดีครับเร็วลูก
And also Liam สวัสดีครับ
ไหว้สวยๆด้วยไหว้สวยๆด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อะไรคะโอ้แม่รักเรียนนะครับ
ยังตักไม่โดน
อืมมาอ้อนเอาอะไรเนี่ย ฮะ มาอ้อนเอาอะไร
แม่คะ
มาอ้อนเอาอะไร
อยากกินอยากกินขนม
อยากกินขนม โอ้โห โอ้มาอ้อนแม่อยากกินขนม
นี่มากินขนม
โอเค แม่ให้กินอันหนึ่งนะครับ อย่ากินเยอะนะ เดี๋ยวเราต้องกินข้าวเย็น
โอเค
อืม
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
อืมซ้อมเพลงคริสต์มาสเหรออืม สองชั่วโมงผ่านไป อืม อืม น้ำซุปหวานอร่อยมาก ทีนี้ก็เติมลูกชิ้นหมูลงไปได้เลยค่ะ ลูน่าทำอะไรคะ
อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือ โอ้แม่ก็เห็นเงียบๆไป นึกว่าทำอะไร
โว้ โว้ ดูอย่างนั้น
<laughs>
มันเดือไหมคะ
อืม อ่าเรียมชิมซิอร่อยไหมลูก เป็นไง น้ำซุปอร่อยไหม
ค่ะอร่อยมาก
อืม สามพ่อลูกกินเส้น เส้นอุด้ง
ตัวไหนคือของนี่ไหมคะ
ของเรียมอันไหนก็ได้ ของเรียมอันนี้ก็ได้ลูก ทีนี้เราก็จะมาทำน้ำปรุงนะคะ นี่ ถั่วลิสง เดี๋ยวทำให้เด็กๆก่อนเนาะ ใส่พริกไหม ใส่นิดเดียวพอ น้ำส้ม น้ำปลา นี่ น้ำตาล <laughs> อ่าอ่าเอาอยากบีบเองอ่ะ บีบมะนาว บีบใส่เลยบีบมะนาว บีบลงไป เออ บีบเข้าไป เออ ดีมาก หมดยัง
หมดแล้ว
โอเค หมดแล้วก็เอาออกวางไว้ตรงนั้น เอาคนนี่นี่คนให้เข้ากัน จะอร่อยไหมเนาะคนให้เข้ากันลูก คนให้เข้ากัน เออแม่ชิมสิมันอร่อยยังอ่ะจอดจอดจอด
มันเป็นไหม
แม่ชิมก่อน
มันเผ็ดเหรอ
ไม่เผ็ดนะ
นี่เทสไหม
อืมอร่อยไหม
ค่ะ
หนูชอบไหม เอาใส่ลงไป นี่ทำของแม่บีนะคะ ใส่เยอะๆเลย นี่ เสร็จแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำน้ำใส อืม กลิ่นหอมมะนาวมากๆเลย โอเค เดี๋ยวไปกินกันเลยค่ะ โอเค let's try.
<sighs>
Yes. Oh, this good.
That is a big bowl of soup.
Mm-hmm.
What is this?
<coughs> Radish. Not bad.
Good job, Daddy.
Thanks.
อืม อือหือ เป็นไงอร่อยไหมคะ
Oh.
Daddy อร่อยไหมคะ
That mark mark.
<laughs> แซ่บอีหลี
Hmm.
อืม อร่อยไหมครับ
โอ้ค่ะ ค่ะ
เตรียมชอบไหม
ค่ะ
อืม แต่ละคนกินไม่พูดไม่จาเลยอ่ะ
Daddy,
ขอบคุณค่ะลูก
you have a big, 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 big ball.
มีคนล้างจานให้ด้วยทุกคน Thank you, honey.
ไม่เป็นไร
I can do it.
I got it.
I appreciate that.
I don't mind cleaning up.
Oh, thank you. อือหือจุ๊บจุ๊บอืม โอเคครับครับ <laughs> ปาเร็วรีบทำเร็วเดี๋ยวไปอ่านหนังสือป่ะ อ่านกอไก่นะว้าย <laughs> โอ้ขอบคุณครับ อืม โอเค โอเค แม่รักเรียมครับ พอแล้วลูกป่ะ หน้าแม่มีแต่น้ำลายแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Yeah.
อืม <laughs> เสร็จละ เออ เก่งมาก <laughs> อ่าโอเค
ไม่รักแม่
โอ้แม่ก็รักเรียมครับ อืมอ่ะพร้อม
และตัวนี้ได้คะ
สไลด์สระอำเหรอ
ค่ะ
อ๋อสระอำไม่ยังไม่อ่านใช่ไหมอ่าโอเค
ฟออัมฝัม
อือหือเนี่ย
ยาอัมยำ
อือหือ
พออัมมัม
<laughs> ไม่ใช่ผอพึ่งผออำ
ผำ
อือหืออันนี้ตัวอะไร
ขออัมขำทออัมทำ
เก่งมาก อือหือ
พออัมพัมคออัมคำ
เก่งมากอืมเก่งจังเลยหืมนอนได้แล้วแม่ทำทำให้ โอเค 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 เรียบร้อยครับ นอนได้แล้วลูก แม่รักเรียมนะครับ
รักแม่ด้วย
Good night ครับ
กันได้กากันได้กากันได้กา
ทีนี้ อ่านอันนี้จะเป็นแม่กลคือตัวนอหนูสะกดอ่าลองสินี่อ่านสิ
จอจอจอ
อือฮึ
อาจา จานอจาน
อืมเก่งมากแล้วอันนี้นะคะ เอาคำต่อไป
นออา นา นานา นาน
<laughs> อันนี้นะ
เอ่อง
อ่าฮะ
งออางางางอ งางอ
งองางานอ งาน
งาน
อือฮึอย่างเงี้ย
แม่งาน What that is.
คนละอันเอาอันนี้อะไร
เอ่อสอเสือสอ
อือฮึ
อา
สอ
สออาสา สานอ สาร
เก่งมากอันนี้ลูก
อืม
ขอไข่
ขอไข่
อือฮึ
ขอ อาขา ขานอ หาน
เก่งมาก พี่ลูน่าต้องดัดฟันนะคะ ตอนนี้เขาก็ใส่ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ พ่อแม่บีก็ไม่เคยดัดฟันนะ ไหนอ้าปากสิ อ้าปากเงยขึ้นอ่ะ มันจะอยู่ข้างในเนี้ย เห็นไหม แม่ก็ต้องคอย ขยายออกนะคะ มันจะเป็นเหมือนตัวทางอะ ใครเคยดัดฟัน ที่เมืองไทยบอกหน่อยนะคะ ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะอ้าปากออก อืม โอเค เรียบร้อย เจ็บไหม คะ
I just feel pressure.
เจ็บไหม
อืมเจ็บ a little bit แต่ไม่เจ็บเหมือนเยอะ
เจ็บนิด เจ็บนิดเดียว
อือฮึ
อืม มันทางออกใช่ไหมลูก โอเค เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะได้ดัดฟัน
ดีดีดี
<laughs> โอเคไปนอนได้ทีนี้
ดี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 
ไว้ตรงนี้เหรอ ไหนดูสิ กูไนท์ค่ะลูก แม่รักลูน่านะคะ จุ๊บ
โอเค จุ๊บ รักไหมเลยค่ะ
อืม <laughs>
ได้
เอานอนได้แล้ว แต่ละคนเนี่ยเอา เอานอน โตยังทางนี้นอนได้แล้ว
Good night.
โอเค เอาสองลิงเข้านอนเรียบร้อยนะคะ ทีนี้แม่บีก็จะอาบน้ำนอนเหมือนกัน เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ